โอเค สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับเด็กนักเรียนระดับชั้นม สอง นะครับเอ่อ ครูฮีโร่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า โครงสร้างของจำนวนจริงนะฮะ เรามาดูกันว่าโครงสร้างของจำนวนจริงมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูฮีโร่แนะนำ นะครับเรื่องชนิดและโครงสร้างของจำนวนจริงนะครับ นะครับผู้จัดทำก็คือ ครูนิโรธจำปามูลนะครับ ก็คือครูฮีโร่เองนะครับ ก็เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ที่เราก็เรียนรู้หนึ่งก็คือโครงสร้างของจำนวนจริงว่าเป็นอะไรลักษณะไหนนะครับ มันก็จะมีโครงอ่ามันก็มีตัว โครงสร้างของจำนวนจริงแบบนี้นะครับ ซึ่งจำนวนจริงมันก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะ เราเข้ามาดูกัน นะครับ หนึ่งก็คือ ตัวแรกนะครับก็คือจำนวนจริงนะครับ จำนวนจริงนะฮะก็เป็นจำนวนที่มีอยู่จริงในโลกนี้นะฮะซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือกลุ่มของ กลุ่มของอะไรครับกลุ่มของจำนวนตรรกยะนะฮะแล้วก็อย่างที่สองก็คือกลุ่มของจำนวน อตรรกยะนะครับซึ่งจำนวนอตรรกยะนั่นก็คือทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับ พวกทศนิยมที่ไม่ซ้ำเดี๋ยวครูฮีโร่อธิบายอตรรกยะก่อนเลยแล้วกันนะฮะเรามาดูกันว่าอตรรกยะนั้นมีตัวเลขอะไรบ้างที่เป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับ อ่ะ เช่นเราอาจจะเขียนได้ว่าอาจจะเขียนในลักษณะนี้นะครับเรามาดูกัน อ่า สองจุดห้า สามสี่ จุดจุดจุดโอเคไหมฮะจุดจุดจุดไปเรื่อยๆนะครับต้องมีจุดสามจุดนะฮะจุดจุดจุดนะครับจุดจุดจุดไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าพวกค่ารากที่ไม่ติด ที่ไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับรากที่สองของ สองนะฮะรากที่สองของสามแบบนี้นะครับรากที่สองของหกแบบนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ส่วนของอัตตกยะนะฮะหรือรากที่สองของอ่าเจ็ดนะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้ารากที่สองของเก้า ได้ไหมครับ รากที่สองของเก้านะฮะรากที่สองของเก้าเนี่ยเราระลึกว่า มันถอดออกมาได้นะครับพอมันถอดออกมาได้ปุ๊บมันก็จะอยู่ส่วนของอะไรครับ มันก็จะอยู่ส่วนของฝั่งของจำนวนตรรกยะซึ่งครูฮีโร่จะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับก็อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ตัดออกทิ้งไปได้เลยนะฮะ ครูฮีโร่ขออนุญาตลบออกนะครับอันไหนที่ถอดออกมาได้ถือว่าไม่อยู่ในส่วนของอัตตกยะนะครับอันไหนที่ถอดออกมาได้ค่ารากอันตัวไหนที่ถอดออกมาไม่ได้เนี่ยถือว่าอยู่ในส่วนของอัตตกยะหรือว่าพวกค่าพรายนะฮะพวกค่าพรายนะฮะค่าพรายอยู่ตรงบริเวณ ส่วนไหนนะฮะก็เราอาจจะคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของวงกลมอาจจะเป็นพื้นที่วงกลมพาย r กำลังสองแบบนี้นะครับหรือว่าพวกสองพาย r เส้นรอบรูปแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะอยู่ส่วนนั้นนะครับ ส่วนค่า e นะฮะค่า e เนี่ย ก็จะอยู่ส่วนอของน่าจะเป็นลอการิทึมธรรมชาตินะครับก็คืออันนี้ม ห้า เราจะเรียนกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัว e เนี่ยก็จะอยู่ส่วนของอัตตคยะนั่นเองนะฮะอันนี้ฝั่งของอัตตคยะคือทศนิยมที่ไม่ซ้ำโอเคไหมครับนั่นก็คือทศนิยมที่ไม่ซ้ำเนาะนะครับอ่ะเรามาดูฝั่งของ ตรรกยะบ้างจะสังเกตเห็นไหมครับออ่างเป็นอตรรกยะส่วนตอเต่าเป็นตรรกยะนะครับก็อยู่ส่วนคนละคนละส่วนกันนะครับ สัญลักษณ์ก็คือ Q ส่วนอตรรกยะเนี่ยก็คือ Q dash นั่นเองนะฮะส่วนตรรกยะเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนของฝั่งนี้กับส่วนของฝั่งนี้เอาเรามาดูกันว่าส่วนของฝั่งนี้มีอะไรนะครับ นั่นก็คือ จำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มนะฮะ ส่วนของฝั่งด้านนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนย่อยนั่นก็คือทศนิยมซ้ำอันนี้ทศนิยมที่ไม่ซ้ำใช่ไหมฮะทศนิยมซ้ำ อ่าก็อย่างเช่นพวก สองจุดสาม สาม สาม นะฮะถ้าเราจะเขียนอีกทีหนึ่งก็จะได้เท่าไหร่ สองจุดสาม เขียนตัวย่อมันนะนะฮะจุดอยู่ข้างไอจุดอยู่ข้างบนนะครับนี่นะฮะถ้ามันซ้ำๆกันสามรอบนะครับหรือพวกอะไรล่ะพวก เอ่อ สี่ จุดสาม ห้า สาม ห้านะฮะสาม ห้า สาม ห้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มีจุดสามจุดเนาะอันนี้ก็ครูลืมเขียนจุดสามจุดจุดสามจุดนะครับ อ่าถ้า สี่จุดสามห้า สาม ห้า สาม ห้า ไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะเขียนใหม่ได้ว่าก็คือสี่จุดอะไรครับ สี่จุด สาม ห้า แล้วก็ ซ้ำบนหัวสองตัวแบบนี้นะครับ มองไหมฮะอันนี้ก็คือลักษณะของฝั่งนี้นะครับอ่า อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับนั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คืออะไรอ่านั่นก็คือพวกเศษส่วนนั่นเองนะฮะพวกเศษส่วนก็จะเป็นพวกไหนพวกเศษส่วนอย่างเช่นพวกอ่า หนึ่งส่วนสองนะฮะพวกหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง สามส่วนห้านะครับ เจ็ดส่วนเก้าแบบนี้นะครับบางคนมีคำถามนิดหน่อยนะฮะบางคนมีคำถามนิดหน่อย อว่าค่าพายเนี่ยมันไม่ใช่ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเหรอคะอะไรประมาณนี้นะฮะค่าพายตรงนี้นะครับ มันเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดไม่ใช่เหรอมันน่าจะอยู่ในเศษส่วนหรือเปล่าคะ เออครูฮีโร่จะบอกอย่างหนึ่งนะครับไอตัวยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับตัวยี่สิบสองส่วนเจ็ดนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นค่าประมาณนะครับแท้ที่จริงเป็นค่าประมาณของค่าพายโอเคไหมครับ ค่าพายที่แท้จริงมันคือ สามจุดหนึ่งสี่ จุดๆไปเรื่อยๆนะฮะเอ่อหรือค่าประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดนี้ก็เป็นค่าประมาณเฉยๆเพื่อที่จะง่ายในการในการคำนวณนะครับมันจะไม่ได้อยู่ส่วนของเศษส่วนนะครับอันนี้ต้องแยกแยะออกเนาะนะฮะถ้ายี่สิบสองส่วนเจ็ดจริงๆเนี่ย ครูฮีโร่ไม่ไม่ไม่เถียงเลยว่ามันจะอยู่ในส่วนของเศษส่วนซึ่งมันจะอยู่ในส่วนของตรรกยะนะครับแต่ว่าค่าพรายจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของอ่า ลักษณะของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันเป็นเครื่องหมาย อย่างนี้นะครับเครื่องหมายอย่างนี้นะมันจะไม่เท่ากับอันนี้เป็นค่าประมาณเขาเรียกว่าค่าประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดโอเคไหมครับ เพื่อง่ายในการคำนวณเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นค่าพายไม่ใช่ยี่สิบสองส่วนเจ็ดแต่ค่าประมาณในการ หาค่าอื่นๆนะครับเพื่อจะง่ายในการคำนวณเท่านั้นเท่านั้นเองนะครับอันนี้แยกแยะออกเนาะนะครับโอเคนะฮะอันนี้ครูฮีโร่อธิบายฝั่งด้านนี้ไปแล้วเรามาดูจำนวนเต็มจำนวนเต็มก็แบ่งออกเป็นสามส่วนย่อยสามส่วนย่อยด้วยกันนะครับอ่าเรามาดูกันว่ามีจำนวนอะไรบ้างนั่นก็คือจำนวนเต็มบวกนะฮะจำนวนเต็มบวกหรือ n นะฮะ n เนี่ยก็คือ natural number นะครับจำนวนธรรมชาตินะครับเป็นตัวเดียวกันกับจำนวนเต็มบวก natural number หรือจำนวนธรรมชาติถ้าแปลทางภาษาคณิตศาสตร์ก็คือจำนวนนับจำนวนนับเริ่มต้นที่เลขอะไรขึ้นไปครับใครรู้บ้างนะฮะเริ่มต้นที่เลขหนึ่งขึ้นไปนะฮะจำนวนนับเริ่มต้นที่เลขหนึ่งขึ้นไปเลขสองเลขสามเลขสี่ไปเรื่อยๆโอเคไหมฮะไปเรื่อยๆมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อันนี้คือโครงสร้างของจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับนั่นเองอ่ะเรามาดูตัวอีกตัวหนึ่ง นะครับ อ่าตัวที่สองคือตัวนี้เนาะนะฮะอันนี้ก็คือจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มศูนย์ก็จะมีเลขเดียวก็คือเลขอะไรครับ เลขศูนย์นั่นเองเลขศูนย์เท่านั้นเนาะนะฮะเลขศูนย์ นะครับครูฮีโร่ใช้เมาส์ในการเขียนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่พอดูออกเนาะจำนวนเต็มศูนย์ก็คือเลขศูนย์เท่านั้นเองนะครับอ่ะเรามาดูตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็คืออ่า ตัวต่อมาก็คือจำนวน เต็มลบนะครับจำนวนเต็มลบก็คือ มีเลขอะไรล่ะเลขลบหนึ่งนั่นเองนะฮะอ่าลบหนึ่งเริ่มต้นที่ลบหนึ่งลบสองนะครับลบสองนะฮะ ลบสามนะครับลบสามนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดโอเคไหมครับนี่ก็คืออ่าโครงสร้างของจำนวนจริงสรุปก็คือจำนวนจริงเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือจำนวนอัตตกยะซึ่งสัญลักษณ์ก็คือ Q dash นะครับส่วนที่สองก็คือจำนวนตรรกยะซึ่งจำนวนอัตตกยะเนี่ยก็คือทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะฮะอาจจะเป็น สองจุดห้าสาม จุดๆไปเรื่อยๆนะครับพวกค่ารากที่ไม่ติด ที่ไม่สามารถถอดออกมาได้อย่างนี้รูทสองรูทสามรูทหกรูทเจ็ดแบบนี้นะครับนะฮะส่วนค่ารากที่ออกถอดออกมาได้เนี่ยมันจะอยู่ส่วนของจำนวนเต็มซึ่งมันอยู่ส่วนของตรรกยะนะครับระมัดระวังนะฮะส่วนฝั่งนี้ก็คือตรรกยะนะฮะตรรกยะก็แบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือจำนวนเต็มกับ ทศนิยมซ้ำและก็เศษส่วนซึ่งทศนิยมซ้ำก็คือ สองจุดสามสามสาม ถ้าเราเขียนตัวย่อก็คือ สองจุดสาม ซ้ำบนหัวโอเคไหมฮะจุดบนหัวนั่นเองนะฮะหรือพวกเศษส่วนหนึ่งส่วนสอง สามส่วนห้าแบบนี้นะครับ ส่วนจำนวนเต็มนะฮะก็แบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มลบนั่นเองนะครับอันนี้คือโครงสร้างลักษณะของจำนวนจริงโอเคไหมครับโอเคพอเรารู้โครงสร้างของลักษณะของจำนวนจริงแล้วเราลองมาตอบคำถาม ตัวอย่างสักสองตัวอย่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูฮีโร่จะพามาทำตัวอย่างกันอ้าว let's go ครับ ปั๊บนะฮะขออนุญาตลบ หน้ากระดานไม่ใช่หน้ากระดานหน้าเดสก์ท็อปของครูฮีโร่ออกแล้วกันนะครับขออนุญาตลบนิดหน่อยนะฮะ โอเคขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะครับปั๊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 บนะฮะ อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ อ่าครูฮีโร่ขออนุญาต แต่งหน้าหน้านิดหนึ่งโอเคนะครับมาแล้วนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะตัวอย่างที่หนึ่ง อ่าตัวอย่างที่หนึ่งโอ้อ่ามาแล้วนะครับ ก็คือ มีอยู่สามข้อย่อยนะฮะลบเก้าเมื่อกี้นี้ครูฮีโร่อธิบายไปแล้วนะฮะลบเก้าอยู่ส่วนของจำนวนอะไรครับจำนวนนับใช่ไหม จำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะมันต้องอยู่ส่วนของจำนวนเต็มเฉยๆนะครับนั่นนะฮะแล้วจำนวนเต็มก็อยู่ส่วนของอะไรครับจำนวนตรรกยะใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายก็อยู่ในโครงสร้างของจำนวนจริง ง่ายไหมครับง่ายมากเลยแป๊บเดียวเองเนาะนะฮะเรามาดูตัวที่สองกันนะครับ ลบจุดห้าเจ็ดแปดจุดจุดจุด จะสังเกตว่ามันจุดจุดจุดแล้วมันไม่มีตัวเลขที่ซ้ำกันเลยโอเคไหมครับถ้ามันไม่มีตัวเลขที่ซ้ำกันเลยมันก็ไม่ได้อยู่ในส่วนของจำนวนนับไม่ได้อยู่ในส่วนของจำนวนเต็มใช่ไหมฮะตรรกยะกับอตรรกยะมันอยู่ส่วนไหนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กติ๊กตอก อยู่ส่วนไหน อยู่ส่วนของอตรรกยะคือทศนิยมที่ไม่ซ้ำใช่ไหมครับอ่าแล้วก็อยู่ในส่วนของจำนวนจริงเพราะว่ามันอยู่ในโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดก็คือจำนวนจริงนั่นเอง โอเคไหมครับก็แบ่งออกเป็นสองส่วนก็คืออตรรกยะกับตรรกยะนั่นเองนะฮะอ่ะเรามาดู ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ อ่า ข้อนี้นะครับข้อนี้ต้อง adapt โจทย์หน่อยหรือว่าประยุกต์โจทย์หน่อยนิดนึงนะฮะดูผิวเผินแล้วโหมันน่าจะเป็นจำนวนอตรรกยะใช่ไหมฮะดูผิวเผินเพราะมันมีอ่า square root สองกับ อ่ารากที่สองกับรากที่สามปรากฏมาอยู่ด้วยแต่ว่าเราควรทำให้เรียบร้อยก่อนอ่ะเรามาทำโจทย์ข้อนี้กันแต่งโจทย์ข้อนี้กัน สิบหก รากที่สองของสิบหกคืออะไรครับอะไรคูณกันที่เหมือนกันแล้วได้สิบหกติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือสี่คูณสี่ใช่หรือไม่ครับ เวลารากที่สองก็คือสองตัวที่เหมือนกันดึงออกมาตัวหนึ่งมันมันทำได้หลายวิธีอะนะฮะวิธีนี้ก็ได้สองตัวออกมาดึงตัวหนึ่ง ถ้าตัวเลขที่คูณกันแล้วเหมือนกันออกมาก็ได้สี่ใช่ไหมครับหรือวิธีหนึ่งก็ใช้วิธียกกำลังสองก็ได้สี่กำลังสองไปเจอกับรากที่สองก็ตัดกันเพราะว่ารากที่สองกับยกกำลังสองเนี่ยมันมันถือว่าเป็นปฏิพักษ์กันหรือว่าเป็นลักษณะตรงกันข้ามกันคล้ายๆกับหารไปคูณคูณไปหารรากที่สองก็คล้ายๆกับเลขยกกำลังเหมือนกันนะครับก็ตรงข้ามกับเลขยกกำลังสองเลขยกกำลังสองก็ตรงกันข้ามอย่างนั้นก็ได้นะฮะหรือว่าใช้วิธีนี้ก็ได้ก็คือตัวที่เหมือนกันคูณกันแล้วดึงออกมาตัวหนึ่งอย่างนี้ก็ได้อันนี้ยังพอจำได้เนาะรากที่สามรากที่สาม อะไรครับ รากที่สองตัวเหมือนกันสองตัวคูณกันใช่ไหมครับรากที่สามก็เช่นเดียวกันตัวสามตัวคูณกันที่เหมือนกันดึงออกมานะครับนั่นก็คืออะไร ลบสองคูณลบสองไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคูณกันสามรอบสามครั้งนะฮะดึงออกมาก็คือลบสองนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้อะไรครับอันนี้ก็จะได้ลบสองนะฮะอันนี้เครื่องหมายบวกข้างหน้าเนาะครูลืมเขียนเครื่องหมายบวกบวกลบสองนะครับ สี่บวกลบสองออกมาเป็นเท่าไหร่ครับออกมาเป็น สองนะฮะซึ่งสองออกมาก็ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ล่ะ มันมีสมบัติอะไรบ้างล่ะเราก็มาดูกันนะครับสมบัติตัวแรกก็มีตัวไหน จำนวนนับแน่นอนใช่หรือไม่ครับอ่าอย่างนี้ นะครับ ป้าบจำนวนนับนะครับก็คือสองตัวนี้นะฮะสองตัวนี้เนาะนะครับ อืม เดี๋ยวคุยโลกวงก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาต ปั๊บสองนะฮะจะได้เห็นเด่นชัดหน่อยนะครับคำตอบออกมาคือสองนะฮะต่อจากนั้นคืออะไรครับพอได้สองเสร็จแล้ว เอ่อจำนวนนับเสร็จแล้วมันก็จะได้จำนวนอะไรอีกจำนวนอะไรอีก จำนวนนับก็อยู่ประกอบกับจำนวนเต็มใช่หรือไม่ครับเนาะจำนวนเต็มนะฮะจำนวนเต็มก็อยู่ส่วนของตรรกยะโอเคไหมฮะและก็อยู่ส่วนของจำนวนจริงอันนี้ก็ finish already อันนี้ก็จบเรียบร้อยไปแล้วโอเคไหมครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับตัวที่ ตัวที่อ่า ต่อไปนะฮะตัวอย่างที่สองสินะฮะตัวที่ตัวที่นะครับก็ขอโทษทีนะฮะครูฮีโร่ จะ คุยย้ำไปย้ำมานิดหน่อยเนาะโอเคอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่สองกันไปเลยนะครับใครสงสัยไหมไม่สงสัยเนาะครูข้ามไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวนะฮะโอเค นะฮะ ตัวอย่างที่สองครูขออนุญาตลบไอตัวนี้ออกก่อนเนาะที่ครูทดมาเมื่อตะกี้นี้ปั๊บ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 ออกไป นะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างที่สองกัน นะฮะ ตัวอย่างที่สอง อ่ะตัวอย่างที่สองมาแล้วนะครับ จงเขียนจำนวนตรรกยะที่น้อยกว่า สองมาสี่จำนวนนะฮะ จงเขียนจำนวนตรรกยะที่น้อยกว่าสองมาสี่จำนวนนะครับข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่สองบอกว่าจงเขียนอสมการ อ่ะ ครูฮีโร่ขอโทษทีนะครับอันนี้ แก้ผิดนิดหน่อยนะครับเป็นจำนวน ตรรกยะนะฮะอันนี้เป็นจำนวนตรรกยะนะครับอ่า อะตรรกยะนะครับ อะ ตะ กะยะนะครับอะตรรกยะอ่ะ นะครับโอเค อ่าอันนี้เป็นจำนวนอะตรรกยะโอเคไหมฮะ จงเขียนอะตรรกยะที่อยู่ ระหว่างหนึ่งถึงสองมาสองจำนวนโอเคไหมฮะ อ่ามาสองจำนวนเท่านั้นเนาะนะฮะอ่ะเรามาดูตัวต่อไปกันตัวต่อไปคืออะไรครับตัวต่อไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เนาะ อ่ะตัวต่อไปนะครับข้อที่สามเนาะข้อข้อที่สามบอกว่าอะไร ว้าวข้อนี้นะคะถ้าเราดูผิวเผินมันก็คงจะยากอยู่นะฮะแต่เราใช้สมบัติของ การแจกแจงใช้ได้นะแจกแจง แจกแจงตัวเลขนะครับแจกแจงการบวกและการคูณเข้าไปนะฮะเราสามารถดึงตัวร่วมออกมาแล้วก็คิดออกมาได้อ่ะเรามาดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งกันนะครับจงเขียนจำนวนตรรกยะ ที่น้อยกว่าสอง มาสี่จำนวนเอาจำนวนไหนก็ได้นะครับที่มีสมบัติที่มันสอดคล้องกับจำนวนตรรกยะที่เป็นจำนวนตรรกยะนั่นนะครับเพราะฉะนั้นครูก็อาจจะเอาจำนวนเต็มมานะฮะเรามาดูกันว่าครูตอบอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของครูที่ได้ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งและลบสองโอเคไหมหนึ่งก็อยู่ในส่วนของตรรกยะเช่นเดียวกันนะครับศูนย์ก็อยู่ในส่วนของตรรกยะเช่นเดียวกันนะครับและลบหนึ่งก็อยู่ในส่วนของตรรกยะเช่นเดียวกันและ ลบสองก็อยู่ในส่วนของตรรกยะเช่นเดียวสอดคล้องกันหมดเลยเอามาสี่จำนวนโอเคไหมครับนี่เป็นคำตอบหรือเราอาจจะตอบหนูตอบ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้ไหมคะ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะครูลืมบอกไปว่า หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าสมมุติว่า หนึ่งจุดหนึ่ง มันจะอยู่ในส่วนของตรรกยะหรืออตรรกยะซึ่งเราไม่มีตัว จุดๆๆใช่ไหมฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือพวก หนึ่งจุดสอง อย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แบบเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ในส่วนไหนคะมันจะอยู่ส่วนของอตรรกยะหรือตรรกยะคะครูนีโร่บอกเลยนะครับถ้ามันไม่มีจุดเนี่ยเราถือได้ว่าพวกนี้เป็นเนี่ยเป็น ตรรกยะโอเคไหมฮะตรรกยะ ตรรกยะนะฮะตรรกยะนั่นเอง นะครับตรรกยะโอเคไหมครับ เนาะนะฮะโอเคอันนี้พอเข้าใจเนาะถ้าไม่ไม่มีจุดก็เป็นส่วนตรรกยะถ้ามีจุดสามจุดนะฮะถ้ามีจุดสามจุดนะฮะถ้าไม่มีจุดสามจุดเป็นจำนวนตรรกยะถ้า มีจุดสามจุดขึ้นอยู่กับว่ามันจุดซ้ำเอ่อตัวข้างหน้ามันซ้ำกันไหมถ้ามันซ้ำกันตัวเลขมันซ้ำกันไหมถ้าตัวเลขมันซ้ำกันก็อยู่ในส่วนของตรรกยะ แต่ถ้าตัวเลขไม่ซ้ำกันมันก็จะไม่อยู่ในส่วนของตรรกยะมันจะอยู่ในส่วนของอตรรกยะนะครับ โอเคนะฮะโอเคนะครับอันนี้ข้ามไปเนาะนะฮะอันนี้พอเข้าใจเนาะอ่ะเรามาดูกันเมื่อกี้นี้ พิมพ์ผิดมีพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะครับพิมพ์ผิดนิดหน่อยก็คือจงเขียนอตรรกยะอสมการมาจากไหนไม่เกี่ยวนะฮะอตรรกยะนะครับอตรรกยะที่อยู่ระหว่างหนึ่งถึงสองมาสองจำนวนมาสองจำนวนมาสองจำนวนเท่านั้นนะครับเราก็มาดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะ เออเราอาจจะตอบอุ้ยหนึ่งกับสองมันคืออะไรเนี่ยอยู่ระหว่างหนึ่งกับสองมันไม่น่าจะมีใช่ไหมฮะโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตามจริงมันถ้าเรียนม.ปลายเนี่ยมันคือ เซตอนันต์เลยนะฮะมันไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกอันนี้ออกมาแค่สองตัวเรามาดูกันว่ามันคือเลขอะไรนะครับปั๊บ อ่ะครูฮีโร่ก็เอามาแล้วนี่ไงมันอยู่ระหว่าง หนึ่งกับสองก็ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุดโอเคไหมฮะอันนี้ไม่ซ้ำกันเลยมันอยู่ในส่วนของอัตตกยะแน่นอน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 อ่าจุดจุดจุดนะฮะอันนี้ก็อยู่ส่วนของ อัตตกยะเช่นเดียวกันจะสังเกตเห็นว่า ดูเหมือนจะซ้ำแต่ไม่ซ้ำนะครับนี่ศูนย์ หนึ่งแล้วศูนย์ ศูนย์ หนึ่งโอเคไหมฮะแล้วมีจุดจุดด้วยนะครับอันนี้ถือได้ว่ามันอยู่ส่วนของอตตกยะคือทศนิยมที่ไม่ซ้ำนั่นเองโอเคไหมครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูข้อที่สามกันข้อที่สามต้อง adapt โจทย์นิดนึงถ้าเราเอาไปคูณเขาไม่ใช้เครื่องคิดเลขเนาะเราอย่าไปใช้เครื่องคิดเลขล่ะโอเคไหมฮะแต่เราใช้สมบัติการแจกแจงของการบวกและการคูณได้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าสมบัติการแจกแจงนะฮะหรือภาษาเขาชาวบ้านเรียกว่าสมบัติการดึงตัวร่วมนะฮะการดึงตัวร่วมออกมานั่นเองตัวที่เหมือนกันเนี่ยดึงออกมานะครับเราก็มาดูกัน นะฮะครูจะดึงตัวไหนที่เหมือนกันล่ะนะฮะ นี่ เอ่อเดี๋ยวครูเขียนสูตรก่อนดีไหมอ่ะเขียนสูตรก่อนนิดนึงแล้วนะกันนะครับสมบัติการแจกแจงมันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ถ้า A คูณกับ B นะครับถ้า A คูณ B นะบวกด้วยหรือบวกหรือลบก็ได้บวกลบอ่า A คูณกับ C นะฮะ A คูณกับ C นะครับมันจะเท่ากันกับดึง A ออกมา ดึง A ออกมานะดึง A ออกมาปั๊บใส่วงเล็บ B บวก C จะสังเกตเห็นว่า A เนี่ยมันเหมือนกันโอเคไหมฮะ ครูก็เลยดึงออกมาได้นะครับ A ตัวนี้เหมือนกันนะฮะ ครูก็เลยดึงออกมาณบัดนาวเลยโอเคไหมฮะดึงตัวร่วมออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสมบัติการแจกแจงก็คือแจกแจงเข้าไปครูลืมเขียนคำเครื่องตัวลบนี่นะอ่าบวกลบนะฮะเพราะครูใช้เครื่องหมายบวกลบนะครับ เพราะฉะนั้น แจกแจงเวลาคูณเข้าไปก็คูณเข้าไปทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันตัวเลขไหนที่เหมือนกันครับตัวเลขไหนที่เหมือนกันเอ่ยนี่ไงตัวนี้เหมือนกัน โอเคไหมครับกับตัวนี้เหมือนกันใช่หรือไม่ครับและเป็นเครื่องหมายคูณด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถดึงไอ้นี่ออกมาก่อนได้นั่นก็จะได้อะไร ห้าส่วนด้วยสิบสองโอเคไหมฮะห้าส่วนด้วยสิบสอง ใส่วงเล็บนะครับใส่วงเล็บก็คืออะไรครับ อะไรที่ไม่ได้ดึงออกมาล่ะ สิบสอง จุด แปดสี่ นะครับ สิบสองจุดแปดสี่ บวกกันกับ ลบ ศูนย์จุด แปดสี่ เห็นไหมครับตอนแรกรู้สึกว่าเราต้องใช้เครื่องคิดเลขแล้วแบบนี้คงไม่ไหวแต่ เรา ข้อนี้ครูเน้นย้ำว่าไม่ต้องใช้ก็หาคำตอบออกมาได้ และ หาคำตอบได้ถูกต้องด้วยนะครับนั่นก็คือ สิบสองจุดแปดสี่ บวกลบกลายเป็นอะไรบวกมาเจอลบกลายเป็นอะไร กลายเป็นลบใช่ไหมครับกลายเป็นลบเลยเนาะเพราะฉะนั้นได้ สิบสองจุดแปดสี่ ลบกันกับ ศูนย์จุดแปดสี่ เพราะอันนี้ออกมาเป็น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ โอเคไหมฮะ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ หรือ สิบสอง ครูเขียน สิบสอง ไปเลยแล้วกันนะครับ สิบสอง ทีนี้เราก็จะได้เท่ากันกับอะไร ห้าส่วนด้วยสิบสองนะครับแล้วไปคูณกับ สิบสองนะฮะ ห้าส่วนด้วยสิบสองคูณกับสิบสองตัดกันชึบชึบออกมาเท่ากันกับเท่าไหร่ครับออกมาเท่ากันกับห้าเท่านั้นเองนะครับเอาเรามาดูคำตอบซิคำตอบเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะฮะ เรามาดูคำตอบกันปั๊บปั๊บนี่ตอบห้าจริงๆด้วยโอเคไหมครับอันนี้คือลักษณะของโครงสร้าง จำนวนจริง นะครับโครงสร้างของจำนวนจริงแล้วก็มีแบบฝึกหัดด้วยนะครับมีตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งตอนที่หนึ่งและตอนที่สองและครูฝาก แบบฝึกหัดทำเป็นการบ้านนะครับในหน้านี้เลยโอเคไหมครับเชื่อว่าเราน่าจะมีหนังสือกันนะครับ ปั๊บนะฮะ Y ขออนุญาตลบไอ้พวกนี้ออกก่อนนะฮะ นี่ การบ้านของครูคือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สองจุดสอง หน้าที่ หกสิบสอง ข้อหนึ่งถึงข้อห้าใหญ่เลยโอเคไหมครับ อ่านะฮะแล้วก็มาส่งครูอ่า ได้เลยโอเคไหมครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยบริบูรณ์สมบูรณ์แบบนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ เดี๋ยวเปิดเทอมหรือว่า เขียน inbox มาหาครูก็ได้โอเคไหมครับเนาะนะครับแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับหวังว่าเด็กนักเรียนจะมีความรู้และความเข้าใจด้านโครงสร้างทาง โครงสร้างจำนวนจริงกันมากพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ